เวลาพันผ้ายืดเก็บนะคะ ตัว bandage เนาะมันก็ จะมีด้านที่มันเรียบเนาะกับด้านที่มันหยาบนะคะ เอาด้านเรียบไว้ด้านนอกนะคะ เพื่อพร้อมใช้งานเนาะเวลาพันนะคะ พอเรา เก็บปลายช่วงแรกๆได้แล้วเนาะ เราดึงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอามือไถไปแบบนี้นะ เราทำบนเตียงได้นะคะ หรือ เราจะทำบนหน้าขาเราก็ได้นะคะ แล้วก็ทิ้งพื้นทิ้งตัวผ้าให้ไปตาม gravity เนาะ แต่อันนี้ในกรณีที่เราพันบนเตียงเราเอามือเรายึดไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มีการยืดของ bandage นะคะ เพื่อเวลาเราพันเนี่ยมันจะได้แน่นนิดนึง แต่อย่ายืดเยอะนะ เพราะผ้ามันก็จะเสียนะคะ ยืดพอประมาณไถไปเรื่อยๆแบบนี้ นะคะ จนหมดม้วนเนาะนั้นเวลาเราพันจนเสร็จเนี่ยเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พร้อมใช้นะ เวลาเราใช้กับคนไข้เนาะ เราก็จะเอาอันนี้แนบไปกับตัวคนไข้ เพราะฉะนั้นด้านเรียบจะอยู่ติดกับตัวคนไข้ แล้วก็พันออกแบบนี้นะคะ